บรรดาศาสตร์ต่างๆในโลกนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากปัญญาชน เกิดจากพระหรือเกิดจากเกษตรกร น้อยนักที่จะเกิดจากพระราชา แต่บ้านเราโชคดีที่เรามีพระราชาที่นอกจากจะทรงธรรมแล้ว ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักสร้างนวัตกรรม เป็นนักการเกษตร เป็นผู้เชี่ยวชาญมากมาย มีพระมหากษัตริย์องค์เดียวเท่านั้นในโลกที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างมากมาย ศาสตร์พระราชาที่เรียกว่าทฤษฎีใหม่ คำว่าศาสตร์ก็คือองค์ความรู้ที่ถูกพัฒนาถูกทดลองมาแล้วอย่างเป็นระบบ เรียกมันว่าศาสตร์หรือศาสตร์ ทดลองทำมาแล้ว สี่พัน กว่าแห่ง ที่เรียกว่าทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีเก่าก็คือ ฝนตกลงมา เก็บไว้ในอ่างน้ำ ในชลประทาน แล้วก็ปล่อยน้ำในคลองชลประทาน แล้วก็สูบน้ำใส่นาแล้วก็ทำนา พอน้ำหมดก็ไปเอามาจากคลองชลประทานมาเติม อย่างนี้เรียกว่าทฤษฎีเก่า ทฤษฎีใหม่ นอกจากมีชลประทานมีเขื่อนที่สร้างไว้แล้ว ก็ควรสร้างเขื่อนขนาดกลางเพิ่มแล้วต่อเข้ามาในคลอง ชาวบ้านก็สร้างบ้านใครบ้านมันเพื่อเก็บน้ำไว้ในที่ของตัวเอง อย่างนี้เรียกว่าทฤษฎีใหม่ ชาวบ้านยอมเสียที่ตัวเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะมีที่เก็บน้ำของตัวเองทุกครัวเรือน พระองค์เรียกว่าทฤษฎีใหม่ วิธีที่ต้องทำครั้งแรกก็คือสำรวจที่ดินของตัวเอง มันอยู่ในพื้นที่ตื้นลึกขนาดไหน ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาแต่ละปีมีเท่าไหร่ เราก็ต้องทำการสำรวจพื้นที่รอบๆเป็นอย่างไร ลมมาทางไหน พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน ต้องศึกษาภูมิประเทศ เราต้องเข้าใจความชอบของตัวเอง ฝนตกลงมาเราจะเก็บน้ำได้อย่างไร โคกหนองนาโมเดลเป็นวิธีบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในพื้นที่ของเราเอง เริ่มต้นด้วยการขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง โดยจะขุดแบบฟรีฟอร์ม คือให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลียนแบบธรรมชาติ ความลึกของหนองควรมากกว่า สามจุดหกห้า เมตร ตามองค์ความรู้ที่ในหลวงพระราชทานไว้ว่าในแต่ละวันน้ำจะระเหยไป หนึ่ง เซนติเมตร หากเราขุดบ่อลึกกว่า สามจุดหกห้า เมตร ในหนึ่งปีต่อให้ฝนทิ้งช่วงไปก็ยังมีน้ำไว้ใช้อยู่นั่นเอง การขุดหนองต้องขุดเป็นขั้นหรือเป็นตาพักเพื่อให้แสงแดดส่องถึงพื้นที่หนองบางส่วน ช่วยให้พืชน้ำเจริญเติบโต เป็นที่อยู่อาศัยของแพลงก์ตอนพืชและเป็นแหล่งอาหารของเหล่าสัตว์น้ำ ดินจากการขุดหนองนำมาทำเป็นโคก บนโคกปลูกที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์และปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นั่นคือปลูกไม้กินไม้ใช้สอยสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย ซึ่งจะให้ประโยชน์เป็นความพอกินพอใช้พออยู่และพอร่มเย็น ต้นไม้ที่ปลูกมีทั้งหมดห้าระดับ ได้แก่ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เรี่ยดิน และพืชหัว เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน การกักเก็บน้ำอีกวิธีหนึ่งก็คือขุดคลองไส้ไก่ให้ทั่วพื้นที่ ขุดให้คดเคี้ยว เพื่อใช้เป็นทางน้ำบนดิน เพิ่มความชุ่มชื้นโดยไม่ต้องวางท่อหรือสปริงเกอร์ สร้างฝายชะลอน้ำกั้นน้ำเพื่อลดความเร็วของน้ำที่ไหลไปตามคลอง ปลูกหญ้าแฝกโดยรอบหนองและคลองไส้ไก่ ปั้นหัวคันนาให้มีความสูงอย่างน้อยหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตร ฐานกว้างสองเมตร ปลูกพืชผักโดยรอบทั้งไม้ผล ผักสวนครัว พืชสมุนไพร จนกลายเป็นหัวคันนาทองคำ เพราะปั้นหัวคันนาสูง คันนาจึงดูเหมือนเขื่อนขนาดย่อม สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงปลูกข้าว และยังเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าบรรดาสัตว์น้ำอีกด้วย
พระองค์ให้กำลังใจเสมอ พระองค์ทรงทำเป็นตัวอย่าง พระองค์บอกว่าการทำโคกหนองนาต้องอดทน ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะสำเร็จ
จากศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม วิกฤตน้ำของไทยจะถูกแก้ไขได้ด้วยการบริหารการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในรูปแบบของโคกหนองนา หากทุกบ้านมีการจัดการบริหารน้ำ มีโคกหนองนา มีการพื้นที่เก็บน้ำเป็นของตัวเอง ปัญหาเรื่องน้ำก็จะหมดไป แปลงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ก็เป็นแปลงโคกหนองนาโมเดลขนาดหนึ่งไร่ที่ได้รับจากกรมการพัฒนาชุมชน คือกรมการพัฒนาชุมชนยกให้เกษตรกรฟรีๆนะครับ แต่ว่าต้องไปอบรม ห้าวันสี่คืนนะครับ แล้วกลับมาแล้วก็มาขุดในที่ของเรานี่แหละครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ทางพัฒนาการอำเภอประชาสัมพันธ์มายังผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านให้รู้ถึงโครงการโคกหนองนาโมเดล ถ้าใครอยากจะร่วมโครงการนี้ก็นำสำเนาโฉนดที่ดิน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนไปสมัครที่อำเภอ แล้วเขาก็จะมีการจัดอบรมให้ว่าโคกหนองนาคืออะไรแล้วผมเองก็ได้ไปอบรมที่โคราชนะครับ ห้าวันสี่คืน กลับมาก็เขาก็จะมาขุดให้ตามที่เราไปอบรม แล้วก็วางแผนออกแบบโคกหนองนาเราว่าจะเลือกแบบไหนถึงจะเหมาะกับ โคกหนองนาหรือพื้นที่ของเรานะครับ เขาจะมีแบบมาให้เลือกนะครับ แล้วก็แบบไหนคือเอามาทาบกับที่ของเราแล้วมันจะดูกลมกลืนแล้วมันจะสวยนะครับ ก็ดูทิศทางลมดูแสงนะครับว่า ทิศทางลมมาอย่างทางไหนลมฝนมาทางไหนลมหนาวมาทางไหนเราก็ ทำโคกหนองนาตามที่เราไปอบรมมานั่นแหละครับ
มันจะมีแบบหนึ่งไร่สามไร่ให้เลือกนะครับแต่ว่าของผมเลือกขนาดหนึ่งไร่นะครับ หลายคนมาถามผมบอกว่าหนึ่งไร่ดูขุดเหมือนไม่ได้พื้นที่เก็บน้ำสักเท่าไหร่เลย แต่จริงๆแล้วมันมีความลึกนะครับคือปริมาตรดิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรเลยนะครับคือมีสองบ่อบ่อลึกสุดนี่ก็หกเมตรบ่อตื้นนี่สี่เมตรแต่ถ้าใครเลือกขนาดสามไร่ขึ้นไปนะครับบ่อลึกเนี่ยแปดเมตรเลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ปริมาตรดิน สี่พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับคือจะลึกมากแล้วก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีน้ำไม่แห้งอย่างแน่นอนพื้นที่เดิมตรงนี้นะครับก็คือเป็นพื้นที่นาที่ทำนาไม่ได้ผลถึงหน้าแล้งนี่ก็แล้งมากเลยนะครับไม่มีต้นไม้เลยไม่มีน้ำไม่มีปลาแต่นี่คือมีน้ำมีปลาตลอดทั้งปีเลย มันยอดเยี่ยมมากๆเลยครับเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นทางเดินที่แห้งแล้งมากไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวเลยครับแต่ว่าปลูกต้นไม้ไม่นานเลยนะครับตรงนี้ไม่นานเลยใช้เวลาประมาณสี่ปีเองนะครับได้ต้นไม้ขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับลดความร้อนได้ลดโลกร้อนได้ตรงนี้แม่ชอบมาเดินนะครับแล้วก็เริ่มมีเห็ดแล้วแต่ว่ามีเห็ดตั้งแต่ปีแรกนะครับเพราะว่ามันได้ความชื้นคือเห็ดปลวกเกิดขึ้นตั้งแต่ปีแรกนอกนั้นก็จะมีเห็ดอื่นๆนะครับ คือเกิดขึ้นตรงนี้แม่ชอบมาเดินนะครับมีความสุขมากแต่ว่าตรงนี้ถามว่าต้นไม้โตพอที่ใช้งานได้อย่างยังนะครับแต่ว่าสามารถตัดกิ่งนะครับไปเผาถ่านเผาถ่านแบบให้น้ำส้มควันไม้นะผมว่ามันสุดยอดแล้วเพราะว่า สามารถได้กิ่งไม้แล้วนะครับไม้โตขนาดนี้คือเราตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะครับก็จะได้กิ่งไม้พวกนี้ไปเผาถ่านแล้วบริเวณเดียวกันเนี้ยก็จะปลูกหลายๆอย่างรวมกันนะครับเป็นหลายชนิดเลย เพราะว่าพระองค์ท่านบอกว่าควรที่จะปลูกต้นไม้ในพื้นที่เดียวกันให้หลายชนิดเพราะรากของแต่แต่ต้นไม้แต่ละชนิดคือหากินสูง ลึกไม่เท่ากันตื้นลึกไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถในการดูดซึมอาหารที่ต่างกันแล้วก็ไม่แย่งอาหารกันนะครับอย่างเราถ้าเราปลูกต้นสักในหนึ่งไร่นี้ปลูกต้นสักอย่างเดียว เราก็เท่ากับมีต้นไม้แค่หนึ่งไร่แต่ถ้าเราปลูกสักห้าอย่างเราก็จะเหมือนมีพื้นที่ห้าไร่เลยนะครับเพราะต้นไม้แต่ละชนิดมันก็จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันการดูดซึมน้ำก็ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับการซับน้ำก็ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นพอ
พื้นที่ตรงนี้ผมปลูกต้นไม้นะครับ ตอนแรกผมก็กังวลอยู่นะครับว่าผมปลูกต้นไม้เยอะขนาดนี้มันต้องใช้น้ำเยอะมากๆเลยในการรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเรารดน้ำเฉพาะตอนที่ปีแรกเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นพอต้นไม้โตแล้วไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกรวมกันแบบนี้เขาสามารถพึ่งพากันได้นะครับ แล้วก็ดินตรงที่ปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะชื้นกว่าดินตรงที่ไม่ปลูกต้นไม้นะครับ ตรงนี้ถือว่าต้นไม้อยู่ได้อยู่รอดแล้วครับ รอบๆหนองผมก็ปลูกข่าไว้สามอย่างสามชนิดนะครับ คือข่าพันธุ์พื้นบ้านทั่วๆไป แล้วข่าเหลือง แล้วก็มีข่าเกษตรแดงใหญ่ แล้วปลูกตะไคร้ไว้สามอย่าง คือตะไคร้หอมไล่ยุง ตะไคร้กรอบ แล้วก็ตะไคร้ใส่แกงทั่วไปนะครับ แล้วก็มีมันกล้วย มันพื้นบ้านก็มีอนุรักษ์ไว้ครับ กล้วยก็ปลูกหลายอย่างเลย มีกล้วยงาช้าง กล้วยเทพนม กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า รอบๆบริเวณรอบๆโคกนะครับ ก็มีลงพันธุ์กล้วยหลายๆกล้วยนะครับ ตรงนี้ต้องอดทนรอนะครับ ปีแรกอาจจะยังไม่เห็นผล สองปี สามปีผ่านไปมันจะดูดีขึ้น ต้นไม้ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น ถ้าตรงนี้เราไม่เริ่มต้นในวันนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เดิมๆแห้งแล้งไม่มีอะไรน่าดูเลยนะครับ หลายคนมาถามผมว่าทำไมไม่ขุดสระสี่เหลี่ยม เพราะว่าขนาดหนึ่งไร่เท่ากันมันกว้างกว่าเยอะเลย ได้น้ำมากกว่า ผมเลยบอกว่าปริมาตรดินของสระสี่เหลี่ยมที่เขาขุดอะปริมาตรดินน้อยกว่านี้ ดังนั้นพื้นที่เก็บน้ำต้องน้อยกว่า แล้วที่สำคัญตรงนี้มันมันมีส่วนเว้าส่วนโค้ง มีส่วน มีส่วนที่เป็นเนินสูงขึ้นไป ตรงนี้เรียกว่ามันเป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ทำให้ดูร่มรื่นกลมกลืนไปกับธรรมชาติ แต่ความสำเร็จมันจะไม่ได้มาชั่วข้ามคืนนะครับ เราต้องอดทนรอนะครับ แล้วก็ทำออกแบบตามสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็เฝ้าดูต้นไม้เจริญเติบโตนั่นแหละ มันคือความสำเร็จครับ ต้องใช้เวลา ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่มอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้ขอบคุณหน่วยงานพัฒนาชุมชนของอำเภอนะครับ เพราะว่าเป็นพี่เลี้ยงให้พวกเราตั้งแต่วันเริ่มต้นตั้งแต่วันสมัครจนอยู่ครบ ห้า ปีนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ